สวัสดีครับผม วันนี้เจอรถหล่ออีกแล้ว จะเล่นท่ายากหรือเปล่านะครับ วันนี้ รอดูครับ รอดู รอชม น้ำก็ขึ้นครับ นั่นขึ้นเรื่อยๆ ไม่มีรถ <coughs> นะครับผมรอต่อคิวรถยักษ์ครับ คันนี้ต่ออูสหกิจนะครับผม ตัวนี้จะเป็น เอฟ เอ็กซ์ แซด สามหกศูนย์ ตัว แปดน็อต รีแมปบังนุโมนิฟายครับ ชื่อนี้ไม่มีเสียครับ บังนุโมดิฟาย ดูน้ำครับ น้ำขึ้นครับ วันนี้เงียบครับ รถไม่มา ไม่มีรถมาเลยครับ มีผมคิวที่สาม เพราะว่าน้ำขึ้นหรือเปล่าจึงไม่มีรถมา เอาครับ เราไปชมความแรงใกล้ๆกันครับ วันนี้ออกง่ายครับผม